สวัสดีค่ะ ชื่อเบ้นะคะ ในเรื่อง MV เพลงหนูนะคะ ก็คือรับบทเป็นแฟนของโอมนะคะ แล้วก็นี่ก็คือนักแสดงร่วมอีกคนหนึ่งนะคะ
ครับสวัสดีครับชื่อโอมครับรับบท
และนี่ก็ช่างภาพมือประกาศค่ะชื่อว่า
ใช่ค่ะ เก้งค่ะ
ค่ะ
ถ่ายไม่ได้ถ่ายกันเหรอ
โอม แล้วก็คนนั้นนะคะเป็นเล่นเป็นแหม่มนะคะ ที่ชื่อว่าบิยองเซ่ค่ะ ทักทายแบบเป็นชาวต่างชาติ
Hi everybody.
<laughs> แล้วก็
แต่มาก
ภาพหมุน โอเคนะคะ แล้วคนที่จับกล้องก็เป็นน้องฝ้ายนะคะ เข้ามาค่ะ
<laughs>
ชื่ออะไรคะ
ชื่อฝ้ายค่ะ เป็นนางเอก MV ของเรื่อง
แต่ก็คือก็ไม่ได้นางเอกมากที่สุดนะคะ เพราะว่าไม่มีใครจะแสดงแล้วค่ะ
ไม่มีใครเอาด้วย
ค่ะ แล้วเราก็ไปติดตามผลงาน teaser งานของพวกเราได้นะคะ พวกเราเบฟไฟเก่งแล้วก็โอม แล้วก็เซนะคะ
พวกเรารูมบาท50
พวกเราไม่ใช่รูมบาร์50ค่ะ ชื่อเราแฟบอ้วกค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ว่าไง